เดี๋ยวเราก็จะเด็ดมาเด็ดเอานะครับ ลูกนี้สงสารต้นเขา นี่ครับ สงสารลำต้นเขา เด็ดออกนี่นะผม ล้มลงไปแล้วผมก็ขุดดินใส่นะครับ นึกว่าจะตายนะครับ กลับได้ผลเยอะกว่าเดิมนะครับเพราะว่าสงสารต้นเขาต้นเขามันเล็กแล้วก็ มันแบบว่าลูกมันหนักไปนะครับ นี่นะครับก็สามลูกนี้ก็ สามลูกสามโลแล้วมั้งนี่ครับนี่ ลูกใหญ่นะครับ ดูมะละกอเตี้ยนะครับ อันนี้เตี้ยเพราะว่าอุบัติเหตุจากภัยธรรมชาตินะครับ ต้นนี้ เขา โดน ลมนะครับฝนนะครับซัดกระหน่ำนะครับ เหมือนกับเทวดาส่งพันธุ์ มะละกอเตี้ยมาให้ใหม่นะครับจากที่โดนพายุซัดล้มนะครับ นะครับดูรากเขาตรงโคนราก ตรงนี้นะครับ นี่ตรงโคนรากเขา นู่นนะรากเขาลงไปตรงนี้ธรรมดาต้นจริงๆอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็มาแตกหน่อตรงนี้นะครับ แตกออกมาตรงนี้ สาม แล้วก็ตรงแตกออก ตรงสามทางนะครับแยกกันนะครับที่ เขาล้มลงมา พอ เขาล้มลงมาแล้วเขาก็มาเกิดรากออกมานะครับตรงนี้ นี่ เขาเกิดรากใหม่ ตรงนี้โดน พายุซัดล้มนะครับเขาก็มาเกิดรากกันนะ มะละกอนี่ถ้าเขาล้มลงมาเนี่ยเขาจะแตกรากออกตรงที่ตา ที่เขาแยกออกมาได้นะครับตรงนี้ รากต้นต้นกำเนิดของเขาต้นแรกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ แล้วเขาก็จะรากเยอะด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือมีกินอาหารตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นด้วยนะครับ ดูเขากินอาหารสามต้นนะครับเลี้ยงสามต้น แต่ละต้นนะดกมากนะครับ นะครับ ขนาดกิ่งเล็กๆก็ยังออกลูกนะครับนี่ธรรมดาถ้ามะละกอปลูกจริงๆถ้า กิ่งขนาดนี้ยังไม่เป็นลูกนะครับอันนี้ลูกโตแล้วนะครับ นี่ ต้นยอดนะครับ ยอดใหญ่กว่าเพื่อนต้นนี้ ดกไหมครับจะถึงพื้นดินเลยนะครับนู่น ห่างจากพื้นดินประมาณนิ้วหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเด็ดมาเด็ดเอานะครับลูกนี้สงสารต้นเขา นี่ครับ สงสารลำต้นเขา เด็ดออก เพราะว่ามันหนักเกินไป นี่ครับร่วงลงพื้นดินก็ห่างห่างจากประมาณนี้ ถ้ามะละกอล้มลงไปก็ลองขุดดินใส่เหมือนผมนะครับ ตรงนี้นะผม ล้มลงไปแล้วผมก็ขุดดินใส่นะครับ นึกว่าจะตายนะครับ กลับได้ผลเยอะกว่าเดิมนะครับ สามลูกนะครับ เพราะว่าสงสารต้นเขาต้นเขามันเล็กแล้วก็ มันแบบว่าลูกมันหนักไปนะครับ นี่นะครับก็สามลูกนี้ก็ สามลูกสามโลแล้วมั้งนี่ครับเนี่ย ลูกใหญ่นะครับ ความ มะละกอเตี้ยนะครับ เตี้ยมากๆนะครับ บางทีท่านใดที่ แบบว่ามะละกอล้มลงมานะครับ แต่เขายังไม่ตายนะครับเราลองขุดดินใส่ตรงกลางนะครับ ถ้าเราขุดดินใส่ตรงกลางนะครับแต่ก่อนนี้ผมขุดดินใส่นี้ตรงนี้นะครับตอนที่เขากิ่งเล็กๆนะ พอมันกิ่งใหญ่แล้วมันก็โผล่เหนือดินขึ้นมานะครับอันนี้มันดันดินออกมาข้างล่างนะครับตรงนี้ก็เลยจะเป็นเนินอยู่นะครับ เพราะว่าผมขุดดินใส่ นี่แหละครับมะละกอเตี้ย เตี้ยจริงๆนะครับนี่ มาดูได้เลยนะครับที่ ถ้าวัดจากพื้นนะครับไปถึงตรงที่ยอดตรงนี้ จะอยู่ประมาณสัก ไม่เกินเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ประมาณศอกกว่าๆนะครับที่มันงอขึ้นมาจากดินนะครับ พอดีผมกลัวมันจะหัก มันเยอะเกินไปผมก็เลยมาเด็ดออกนะครับ ตอนนี้สามลูกแล้ว นะครับก็เดี๋ยวไปดูข้างนอกโยนออกไปก่อน นี่นะครับ เป็นสามต้นที่ ต้นไม่ใหญ่นะครับ แต่สงสารเขา มันดกเกินไป ก็เลยมาเด็ดออกเดี๋ยวเดินไปดูทางนี้หน่อยที่มีมะละกออีกไหม ต้นที่มันสุก ยังยังมีอยู่ต้นหนึ่ง เอาแค่นี้แหละ น่าจะประมาณพอนะครับ